สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่อุโมงค์ต้นยางนะครับ เป็นอุโมงค์ต้นยางที่แห่งหนึ่งนะครับ เป็นบ้านของมิสเตอร์พุงพลุ้ยนะครับ บรรยากาศดีนะครับตอนนี้นะครับ ต้นยางเรียงตัวกันเป็นอุโมงค์นะครับ น้องบอกว่าถ้ามาที่บ้านเขาเนี่ยจุดนี้เป็นจุดสำคัญเลยครับดูครับวิวครับใช้ได้นะครับ
ต้องบอกทุกท่านว่าคลิปนี้เป็นคลิปค่อนข้างที่จะพิเศษหน่อยนะครับ เนื่องจากว่าเป็นคลิปที่ผมมีภารกิจนะครับ ที่จะต้องไปร่วมงานบวชของน้องที่ทำงานนะครับ และก็หลังจากที่ส่งพ่อนาคเข้าโบสถ์เรียบร้อยนะครับ ผมก็ได้มุ่งหน้าเข้าสู่บ้านน้องบูมและน้องพลอยนะครับ ซึ่งใช้ สถานที่ของบ้านน้องเขาเนี่ยพักผ่อนถึง2คืนนะครับ และน้องบอกว่าไฮไลท์ของทางไปบ้านน้องเขาเนี่ยก็คืออุโมงค์ต้นยาง นะครับ ก็เป็นอุโมงค์ต้นยางตามภาพเลยนะครับ ต้องบอกว่าภูมิประเทศของภาคใต้เนี่ยอย่างที่เรารู้กันนะครับ ก็ปลูกต้นยางกันเยอะนะครับสำหรับคนภาคใต้เนี่ยอาจจะเป็นเรื่องปกตินะครับ แต่สำหรับคนอีสานอย่างผมเนี่ยต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่ค่อนข้างตื่นตาตื่นใจพอสมควรนะครับ กับการเจอป่ายางตลอดเส้นทางนะครับ ยิ่งเข้าสู่ทางชนบท หรือว่าทางหลวงชนบทที่ไม่ใช่ทางหลักเนี่ย ก็ต้องเรียกได้ว่าเป็นป่ายางทั้งนั้นเลยนะครับพอออกจากอุโมงค์ต้นยางนะครับ ก็จะเป็นปากทางเข้าบ้านน้องบูม นะครับ นี่ก็กำลังเลี้ยวเข้าบ้านน้องเลยนะครับ ต้องบอกว่า บ้านน้องค่อนข้างบรรยากาศเซอร์ไพรส์ทีเดียวเลยนะครับ เนื่องจากว่ามีลำธารธรรมชาตินะครับไหลผ่าน บริเวณบ้านนี่นะครับ ตามภาพเลยนะครับ ต้องบอกว่านอนฟังเสียงลำธารไหลทั้งคืนนะครับ ทั้งคืนจริงๆนะครับ เนื่องจากว่าช่วงที่ผมไปเนี่ยเป็นช่วงหน้าฝน แล้วก็ อยู่ที่บ้านน้องบูมถึง2วัน2คืนนะครับ ต้องบอกว่ามาครั้งนี้เนี่ยเป็นการมาบ้านเพื่อน แล้วก็ถือโอกาสได้ท่องเที่ยวแล้วก็พักผ่อนด้วยนะครับ ผมก็ไม่ลืมที่จะเก็บภาพบรรยากาศมาฝากทุกท่านนะครับ ยังไงถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องอยากไปอีกด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ครับตอนนี้ด้านหลังผมเป็น ริมธารนะครับ ซึ่ง ไหลผ่านบ้านน้องบูมเลยนะครับ เป็นบรรยากาศดีเยี่ยมเลยนะครับสำหรับสุดยอดครับนอนฟังเสียง ริมธารทั้งคืนครับ